สวัสดีครับ ผมสุขุมอสังหานะครับ มารายงานตัวแล้วครับ วันนี้พามารีวิวเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะครับ รีโนเวททั้งหลังนะครับ สวยๆเลยนะครับ หมู่บ้านนนทิชานะครับ ราษฎร์อุทิศ ซอย สิบสี่ เข้าจากถนนราษฎร์อุทิศนะครับ เข้ามาถึงตัวบ้านเนี่ยประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ จากตัวบ้านไปตลาดมีนประมาณ ห้า กิโลครับ หลังนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย
หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะครับ รีโนเวททั้งหลังสวยๆเลยนะครับ มี terrace ให้ด้วยนะครับหลังนี้ อยู่หมู่บ้านนนทิชา ถนนราษฎร์อุทิศซอย สิบสี่ นะครับ เขตมีนบุรีกรุงเทพ เข้าจากถนนราษฎร์อุทิศนะครับ เข้ามาถึงตัวบ้านเนี่ยประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ ก็พอเดินได้นะครับ ภายในบ้านนะครับ ประกอบด้วย สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ เนื้อที่ของตัวบ้านนี้นะครับ เนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวา ท่านใดกำลังมองหาซื้อบ้าน มองหาซื้อที่ดิน อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องผมไว้นะครับ ผมจะมีรีวิวบ้าน รีวิวคอนโด รีวิวที่ดินนะครับ อัปเดตให้ชมเป็นประจำ เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆตัวบ้านก่อนนะครับ พื้นเนี่ยส่วนใหญ่จะปูเป็นกระเบื้องค่อนข้างจะเต็มพื้นที่นะครับ ก็ทำให้พื้นที่ใช้สอยได้เยอะขึ้นนะครับ ด้านข้างด้านนี้จะทำเป็นต่อเติมนะครับ เป็น terrace นะครับ ด้านล่างเป็นห้องนอน ข้างบนเป็น terrace แล้วก็มีหลังคา terrace ให้ด้วยนะครับ บันไดทางขึ้น terrace นะครับ ขึ้นทางนี้ได้ทางเดียวนะครับ เป็นบันไดด้านนอกนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวบ้านกันนะครับ ห้องโถงชั้นล่างนี้นะครับ ก็เป็นรูปตัว L นะครับ กว้าง ปูพื้นด้วยแกรนิโต้นะครับ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบ เล่นระดับไว้หนึ่งจุดนะครับ เดินเข้ามาต่อนะครับ ตรงเลี้ยวซ้ายตรงข้างบันไดตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำชั้นล่างกันนะครับ ห้องน้ำก็ปรับปรุงให้ทั้งห้องนะครับ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ บุผนัง ปูพื้น ก๊อกน้ำฝักบัว เปลี่ยนให้หมดนะครับ เป็นของใหม่ทั้งหมดเลย ถัดมาเดี๋ยวเราไปดูการต่อเติมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังต่อเติม เต็มพื้นที่นะครับทำเป็นครัวนะครับ มีเคาน์เตอร์ มีซิงค์ มีเตาแก๊สแถมให้ มีเครื่องดูดควันแถมให้นะครับ พร้อมทำครัวได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีประตู ออกด้านข้างของตัวบ้านนะครับ ที่เมื่อสักครู่เข้ามาหน้าบ้านจะเห็นประตูนะครับ อ่า เป็นซิงค์สแตนเลสนะครับ หนึ่งหลุม นี่จะมี ประตูนะครับ ออกทางนี้นะครับ ย้อนกลับเข้ามาภายในครัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ประตูนะครับ ออกไปห้องนอนที่อยู่ใต้เทอเรสนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่ด้านปีกขวาของตัวบ้านนะครับ ห้องนี้ก็จะทำเป็นห้องนอนก็ได้นะครับ เป็นห้องสันทนาการก็ได้ เดี๋ยวตามผมไปชมชั้นสองกันต่อนะครับ ชั้นสองก็จะประกอบด้วย สามห้องนอนนะครับ หนึ่งห้องน้ำ เมื่อสักครู่มี หนึ่งห้องชั้นล่างนะครับ ใต้เทอเรส หลังนี้มีทั้งหมด สี่ห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ ขึ้นบันไดเลี้ยวขวามา ตรงนี้จะเป็นห้อง Master Room อยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้าน หลังนี้ติดตั้งเหล็กดัดให้แล้วนะครับ ห้องนอน Master Room เนี่ย เป็นฝ้าฉาบเรียบเล่นระดับไว้นะครับ พื้นชั้นบนเป็นแกรนิโต้ลายไม้ ห้องนี้ก็จะมีประตูนะครับ ออกไปเทอเรสหน้าบ้าน พอออกไปเนี่ยทางซ้าย ก็จะมองเห็นเทอเรสที่ต่อเติมด้านข้างของตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไป ออกจากห้อง Master Room ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำชั้นบน ห้องน้ำชั้นบนก็ปรับปรุงให้ทั้งห้องเช่นเดียวกันนะครับ สุขภัณฑ์ เปลี่ยนใหม่ บุผนังใหม่ ปูพื้นใหม่ ก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ถัดจากห้องน้ำก็ไปดูห้องนอนที่สามกันนะครับ ห้องนอนที่สามเนี่ยจะอยู่โซนด้านหลังนะครับสามกับสี่เนี่ยอยู่ติดกันนะครับ อยู่โซนด้านหลัง พื้นชั้นบนเป็นแกรนิโต้ลายไม้นะครับ แล้วก็ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบ เหล็กดัดติดตั้งไว้ให้แล้วทั้งหลังนะครับ หลังนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่สี่นะครับ อยู่โซนด้านหลังเหมือนกันนะครับ
สำหรับรีวิวบ้านหลังนี้นะครับ ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับ ผมจะมีรีวิวบ้าน รีวิวคอนโด รีวิวที่ดินนะครับ อัปเดตให้ชมเป็นประจำ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ